ความคิดที่โหดร้ายบั่นทอนทำลายตัวฉันให้ล้มลง ตรงนี้ไม่มีฉันคงดีกว่านี้กว่าที่ไม่ทำร้ายใคร
สวัสดีค่ะ ปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
สวัสดีค่ะไอนิโกะนิโกะค่ะ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
กับรายการคนละฮุกนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ๆวง SLUM ค่ะ
เย้ ที่จบไปเมื่อกี้นี้ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าปีศาจครับ
เป็นปีศาจเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
มีที่มายังไงคะเพลงนี้
ก่อนอื่นให้พี่ๆเขาแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
แรกเลยให้พี่แนะนำตัวก่อนดีกว่า
สวัสดีครับชื่ออ้ำนะครับผมครับผมล็อกนำครับ
สวัสดีครับผมปื้มนะครับเล่นเบสครับ
ทำไม
อ๋อ อ๋อ
สวัสดีครับชื่อเนครับตีกลองครับ
โอเค เมื่อกี้นี้มาแบบว่าดนตรีสดกีตาร์หนึ่ง่ตัวชื่อเพลงว่า
ใช
ปีศาจครับ
ปีศาจอันนี้มีที่มาที่ไปของเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนแรกจะมี ตอนแรกเพลงนี้จะมีโครงเพลงขึ้นมาก่อนครับมีพี่มือกีตาร์เขาทำเอาไว้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เพลงนี้อยากจะลองเขียนอะไรที่ เออ อยากจะเขียนเรื่องสักเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเหมือน นิทานสั้นๆสักเรื่องหนึ่งอะครับเกี่ยวกับที่ตัวเองรู้สึกในบางอารมณ์บางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเป็นพวกพี่ทำเองหมดเลยไหมคะเพลงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้เก่งมากเลย
ใช่ใช่ใช่
สุดยอด
พอดูเห็นใน MV มีเป็นแบบการเล่าเรื่องเหมือนแบบรูปภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เป็นเหมือนกราฟิก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนั้นก็จะมีเพื่อนเพื่อนเขาทำเกี่ยวกับพวกสายนี้อย่างเงี้ยครับก็ลองยื่นโจทย์ให้เขาดูเขาก็มาช่วยทำขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอย่างนี้วง
ใช่ครับ ใช่
SLUM เนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงคะถึงจะเกิดขึ้นมา
โอเคครับพร้อมครับ
ก็ <laughs> ไม่ตั้งตัวเลย
ใช่ได้เลยได้เลย
ก็รวมกันที่มอครับที่
อืม
มหาลัยมหิดลครับ
มหิดล
ใช่แล้วก็
คณะดุริยางคศิลป์ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับใช่ครับ เหมือนเรียนหมอใช่ไหมครับ
ใช่เลย
ใช่เลย
พวกผมเหมือนเรียนหมอใช่ไหม ใช่
ที่รุ่นเดียวกันหมดเลยเหรอ
ไม่ครับอันนี้พี่อ้ำเป็นพี่ใหญ่สุดครับแล้วก็ผมแล้วก็
อ๋อ
ผมเด็กสุดครับ
ปื้ม
อ่
เด็กอ๋อ
ใช่
า
ใช่ครับ
ก็เหมือนชวนชักชวนกันมาทำวงดนตรีหรือใครเป็นคนเริ่มคนแรกคะเนี่ยสำหรับวงนี้
คน
โอเค
อ๋อ
อ๋อ
มีแล้ว
อ๋อเนาะ
ก็จริงๆโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ของมือกีตาร์พี่มือกีตาร์คนเก่าครับเขาจะทำเป็นโปรเจกต์จบเป็น recital เขาก็เลยชวนพี่เนมาตีกลองอะไรแบบนี้ครับหลังจากจบโปรเจกต์ recital ก็เลยแบบชวนพี่อ้ำเข้ามาร้อง
อืม
แล้วตอนแรกไม่ใช่ผมเล่นเบสจะเป็นพี่คนหนึ่งก่อน
อ๋อ
แล้วผมค่อยเข้าตามมาทีหลังครับ
อ่า
แสดงว่าวงนี้ก็คือแวะเวียนกันมาหลายคนอยู่ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับตอนแรกก็คือเขาก็เล่นกันขึ้นมาก็จะมีเนแล้วก็มีพี่ทำไทม์เงี้ยครับแล้วก็มีพี่กล้าที่เขาเล่นกันอยู่แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นเล่นแล้วก็แจมเพลง SLUM กันขึ้นมาครับผมแบบว่าเหมือนเราเคยร้องเพลง SLUM อยู่ในเล่นกีตาร์ร้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองไปแจมกันในวงอย่างนี้ดูแล้วก็รู้สึกสนุกเงี้ยครับ
ติดใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ติดใจเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้แจมกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยยึดด้วย first impression เป็นเพลง SLUM มันก็เลยใช้ SLUM ยาวๆมาเลยอะไรเงี้ยครับ
อื มแล้วแนวเพลงนี่เป็นแบบ
อืมใช่
alternative rock
อ๋อ
<laughs> alternative rock ติดแรปติดแรปนิดนึงอ่าใช่ไหม
อาจจะ อ่าติดแล้วใช่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คะเพราะว่าเป็นความชอบของทุกคนอยู่แล้วด้วยหรือว่าแนวเพลงที่รุ่นพี่สร้างมาด้วยหรือเปล่าอันนี้
อืมด้วยครับด้วยครับเออตอนแรกพวกลองเขียนแรปดูครับตามจริงก็ไม่ใช่สายแรปโดยตรงด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ก็พยายามจะลองเขียนอะไรที่มันจะดูคล้องจองกันหน้าหลังหน้าหลังอะไรแล้วก็เล่าเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่าแรปออกมาได้ดีไหมเงี้ย
อุ้ย
โอ้ย
ครับแต่ก็จะประมาณนี้
พวกหนูเพิ่งฟังกันยังบอกว่าชมว่า
เพลงปีศาจเลยใช
เพลงแรป่ดีมากเลยค่ะ
โอ้ย
ใช
ขอบคุณครับ
่จริงๆแบบสุดยอดมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ครับตอนแรกเรื่องการแรปอย่างเงี้ยครับผมจะเมื่อก่อนจะเขียนถึงเรื่องของคนอื่นบ่อยครับแบบว่ามันจะมีพวกฝั่งของการเขียนเพื่อเรียกร้องอะไรบางอย่างด้วยอย่างเงี้ยครับผมเรื่องแบบว่าของเสือดำบ้างหรือว่าเรื่องของแบบว่าความไม่เท่าเทียมกันหรือของอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่ค่อยกล้าเขียนเรื่องของคนอื่นสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเพราะว่า
เป็นเรื่องของตัวเอง
ใช่ครับใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบว่าไม่ได้มีสิทธิ์มากพอที่จะไปตัดสินความคิดของหลายๆคนได้เงี้ยครับผมก็เลยโฟกัสที่โอเคเขียนเรื่องของเราเองดีกว่าเงี้ยครับเผื่อบางมุมเราก็จะได้ไป
เนาะ
สะท้อนจุดของใครหลายๆคนที่เจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มงต้องลงพี่อ้ำแล้ว
ใช่ครับ
เอ้ย
ตอนนี้ใช่ไหมสวมมงเลยได้ไหม
สวมเลยสวมเลยเออ
ใช่ครับใช่
ใช่
อุ๊ยแล้วท่านอื่นๆนี่ชักชวนมาด้วยเหตุอันใดถึงได้มารวมตัวกันเพราะว่าสนใจหรือว่าชอบในการเล่นดนตรีเล่นเบสเล่นกลองกัน
ครับ
เหมือน
อยู่แล้ว
ถ้าเป็นเคสของผมก็จะเป็นเหมือนตอนนั้นวงเขามือเบสไม่มีพอดีแล้วเขาต้องไปเล่นงานงานหนึ่งเป็นแบบเป็นงานเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ส่งเพลงมาให้ก่อนวันเล่นหนึ่งวัน
อ๋อ ว้า
แล้วก็เลยแบบได้เข้ามาวงแล้วก็เล่นมายาวเลยครับ
ว อ่า
ดวงสุดๆเลยใช่ไหมคะงาน นี้
One Night Miracle เอ
One Night Miracle
อวันเดียวเล่นได้ขึ้นงานเลย
ผมบอก
เล่นไม่ได้ครับ
ผมตอนแรกผมบอกก่อนว่า
เล่นไม่ได้
ผมเล่นได้ทุกเพลงครับแต่พอถึงหน้างานผมเล่นไม่ได้สักเพลง
ใช่ครับ
ใช่แสดงว่ารุ่นพี่เขาต้องเห็นอะไรในตัวเราบางอ่ย่างเลยแบบ
ใช
อ๋อตามจริงไม่เชิงเห็นครับเห็นเดินผ่านมาพอดี
มั่นใจ
สบตาพอดีก็เลยชวนมาอยู่หน่อยละกัน
ใช่ครับใช่ใช่ลองดู
อ่า
แล้วทางพี่อะคะ
ครับ
ครับผมอะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขาเลยทำผมก็คือพี่สองคนคนเก่าครับเขาชวนผมมา
อ่า
เขาชวนมาแล้วก็บอกว่าเออเนมาทำวงด้วยกันไหมมาเล่นซึ่งตอนนั้นน่ะคือเขาบอกว่าเขาแค่อยากจะเล่นเพลงร็อกสนุกสนุกแบบว่าปลุกใจเสือป่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาทำไปเรื่อยๆก็มาเจอพี่อ้ำพอพี่อ้ำมาเสร็จมันก็มีการทำเพลงมากขึ้นใช่มีการทำเพลงมีการเข้าโหมดจริงจังของวงด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า เปลี่ยนไป ไม่ได้โดนหลอกเข้ามาใช่ไหม
ไม่ <laughs> ผมอาจจะผมหลอกพี่อ้ำเข้ามาหรือเปล่า
อ๋อ
โอเค
โอเค
นั้นช่วงรายการคนละฮุกทั้งทีมาปล่อยหมัดฮุกกันดีกว่า
อ่า
สำหรับฮุกแรกค่ะที่พี่ๆคิดว่าอุ๊ยเป็นฮุกที่แบบทำให้เราแบบ อาจจะว่ามีชื่อเสียงหรือคนรู้จักมากขึ้นหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้นจุดพีคของวงเลยอ่ะ ขอแบบสักหนึ่งเรื่องที่เป็นภาพรวมของวงก็ได้ค่ะ
ก็จะเป็น งานที่แบบ ตอนนั้นก็เริ่มทำวงมาสักระยะหนึ่งแล้วครับเราก็แบบลองหาเวทีเล่นดูก็ไปเจอรายการของเพดีมครับเป็นเพดีม Battle ก็คือเหมือนให้แต่ละวงจับฉลากแล้วมาเจอกันแล้วก็เข้ารอบทีละวงทีละวงอะไรแบบเนี้ยครับตอนแรกก็ไม่คิดว่า เล่นเพลงแบบพวกเรามันจะสามารถเข้าไปได้อะไรแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่กรรมการอาจจะมองเห็นอะไรสักอย่างก็เลยทำให้เรา แบบผ่านเข้า
เราเก่งเรา
<laughs> เจอพี่
ใช่
เก่ง
เอสเลยครับ
อ๋อ
โอ้ย <laughs> ก็คือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการพีเอสของเรา
ใช่ พี่เอกำลังยิ้มแบบภูมิใจอยู่นะคะตอนนี้
เออแล้ว
เด็กเส้นนี่หว่า เราเล่นเลย
<laughs> ก็เล่นครับ
ในตอนนั้นก็คือกระแสตอบรับของวงแบบเริ่มดีขึ้นมีคนรู้จักเรามากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยความที่ในตัวตอนที่เราเล่นโชว์สดอะครับมันจะเน้นที่
อืม
feeling มากกว่าความเป็นเพลงมันจะมอง
มากกว่าฝีมือ
ไม
ว่าแบบฝีมือนะ
่
เราก็มันเป็นแบบวงอื่นเขาเล่นกันเก่งมากหมดเลยครับแบบเล่นลูกอะไรก็เป๊ะหมดเลยแต่วงเรามีความสเปะสปะแต่มันด้วยความที่สเปะสปะทุกคนมันก็เลยรวมกันเป็นสีใหม่ขึ้นมา
อ่า
แตกต่างแต่ลงตัวแบบ
แตกต่างแต่
แต่
นี้ใช่ไหม
ลงตัวครับ
ลงตั
แต่ลง
อ่า
ว
เลอะเทอะหมู่
<laughs>
เลยถือหมูกันไปเลย
อ่าแล้วหลังจากแบบพี่ๆเอาเป็นฮุกที่สองแล้วกันเนาะหลังจากพี่ๆแบบปล่อยหมัดฮุกไปแล้วและอะไรที่พี่รู้สึกว่าเป็นแบบสิ่งที่พี่เหมือนโดนหมัดฮุกเลยแบบว่าอาจจะรู้สึกว่าเสียใจหรือว่าแบบล้มเหลวแบบเราลงไปกองอยู่ที่พื้นเลยอะไรเงี้ย
อ่า โดนฮุกกลับ อืม อืมโดนฮุกเลย
ใช่
โอเคครับขอเป็นผมแล้วกันครับ
อ่าโอเคนะทุกท่านเลยดี
อ๋อเดี๋ยวทุกท่านเลยอันนี้ให้ทุกท่าน
อ๋อโอเคได้ครับได้
กว่า
เลย
ครับได้ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่รู้ตัวว่าผมป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ไอ้ซึ่งไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันทำให้สมองผมหลั่งสารผิดปกติประมาณหนึ่งเนี่ยครับคือเป็นช่วงที่คิดอะไรแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยสักนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับในการจะทำอะไรก็ตามหรือว่า ในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าจุดความคิดเหมือนมันเขวอย่างเงี้ยครับแล้วน้ำหนักก็ลดลงมาเหลือแบบว่า40 48อะไรเงี้ยครับคือผอมแบบว่าไม่ค่อยมีแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่ตอนนั้นไฟทำเพลงเริ่มโหมกันกระหน่ำกระหน่ำกันแบบเขียนเพลงกันเยอะมากครับแต่ว่าด้วยความที่เราเคลื่อนไหวช้าด้วยมั้งครับด้วยอาจจะเป็นเพราะตัวผมเองหรือเป็นด้วยปัจจัยหลายๆสิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้รู้สึกว่า เราทำได้เท่านี้นะตอนนี้อย่างเงี้ยครับไฟมันค่อยๆแผ่วลงเรื่อยๆแรงก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับแล้ว ก็คิดว่าช่วงนั้นมันก็เจอหลายๆอย่างครับแต่ละคนก็เริ่มเรียนจบเริ่มแยกออกไปตามที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเจ้าตัวปื้มเนี่ยครับก็จะได้ไปเซ็นสัญญาอยู่กับอีกวงหนึ่งไอ้ด้วยความที่เราก็อยากพาน้องๆไปเหมือนแบกความหวังของหลายๆคนเอาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเรามีแรงทำได้เท่านี้ณวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกเสียใจกับตัวเองที่ไม่ได้พาน้องๆออกไปสู่วงที่มันกว้างอย่างนี้แบบว่าด้วยความที่ตัวเองมีแรงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็เหมือนโดนแบบว่า แบบรู้สึกขอโทษ ที่พามา ร่วมทางกันมาแล้วก็ทำได้ประมาณนี้นะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่เชื่อว่าเข้าใจว่าเป็นปัญหาด้านสุขภาพเนาะอัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้วตอนนี้พี่ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะแล้วก็ปล่อยเพลงดีๆให้พวกเราฟังด้วยตอนนี้
นี้อืม ใช่
ไปฟังกัน
ใช่
อืมก็
เยอะๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยก็ถือว่าเป็นแบบฮุกสำคัญเหมือนกันเนาะที่ทำให้เราแบบว่าอาจจะก้าวช้าขึ้นมาหน่อยแต่ว่ายังก้าวต่อ
ขอบคุณมาก ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
อ่า ท่านอื่นบ้างค่ะใครก่อนดี
ใครก่อนดีอ๋อ
เป็นเรื่อง เออของผมอะครับของผมมันจะเป็น ช่วงก็มันจะอยู่ในช่วงห่วงเดียวของพี่อ้ำแหละครับมันจะเป็นช่วงที่วงมันไม่ได้เจอกันเลยครับเพราะว่าต่างคนต่างมันก็แยกย้ายผมก็เรียนจบแล้วตอนนั้นช่วงมันไปเจอโควิดกันด้วยแล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากตอนนั้นนะในการทำเพลงกันหรือการมันจะสื่อสารกันได้ยากใช่ครับแล้วเหมือนกับพอมันไม่ได้คุยกันอ่ะเหมือนเพลงแรกเราปล่อยเพลงแรกไปก่อนเราปล่อยเพลงแรกไปคือซึ่งเพลงแรกเราตั้งใจทำมันมากเลย
อ่า
เพลงแรกคือทำมาชื่อว่าเพลงในรอยเพลงแรกทำมาคือแบบปั้นกันมาดีทุกสิ่งทุกอย่างมา จริงจังไปกระทั่งเกี่ยวกับข้อมูลเล็กน้อยอ่ะเหมือนกับว่าการตอบเพจหรือการอะไรพวกนี้เราก็พยายามเฮ้ยเราไปตอบนะเราไปตอบคนนู้นคนนี้นะเราช่วยกันนะจนเพลงมันขึ้นมาด้วยตัวมันเองอะไรเงี้ยครับพอเสร็จพอหลังจากเพลงนั้นอ่ะคือหลังจากนั้นคือเราไม่ได้ปล่อยเพลงกันอีกเลย
ไม่เอาเลยนะ
ใช่คืออะไรแล้วเราคือแบบอ้าว นึกออกไหมมันเป็น feel แบบ
อืม
เฮ้ยเราไม่ได้ปล่อยเพลงกันแล้ว ประมาณปีนึงปีกว่า2 ปีอะครับใช่จนคนที่เขาแบบเคยเจอเราหรือว่าเขาอะไรอย่างงี้กับเราพอเรากลับมาทำเพลงพอเราปล่อยเพลง2เพลง3มาเขาก็ไม่ค่อยเห็นกันละ
อื
เขาก็ไม่ค่อยแบบมา
ม
get กับสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเป็นอยู่จุดที่ว่า เราจะเอายังไงกันต่อดีคือคุยกับเฮียกับปื้มบ่อยมากว่าเฮ้ยเราเอาไงกันต่อดีวะเคยหลงทางไหมทั้งจะเปลี่ยนแนวของสไตล์เพลงด้วยสไตล์วงว่า เฮ้ยเราจะไป แนวนี้ไหมเราลองแบบนี้ไหมแล้วมันจะดีขึ้นไหมสุดท้ายเราลองหลายๆอย่าง ลองเปลี่ยนดนตรีไปหลายๆแนวลอง ที่มันไม่มีความเป็นตัวเราบ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ฝืนตัวเองไม่ได้อยู่ดีมันก็ต้องย้อนกลับมาอย่างนี้อยู่ดีใช่มันก็ยังดีที่มันยังฝืนได้อยู่
เป็นแนวเพลงที่เราชอบอยู่ดี
อ่า
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
อ่า
โควิดก็คือเป็นแบบบทหนักของทุกคนใช่เลย
ก็ ใช่เป็นอุปสรรคหนึ่ง ใช่เข้าใจเลยแบบว่าถ้ามีเพลงเดียวอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับมาแล้วแฟนคลับก็อาจจะแบบลืมๆหายๆเนาะไปติดตามเพลงอื่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้ คนสุดท้าย
ฮ่า
กดดันแล้วแบบนี้
กดดันแล้ว
กดดันเลยพี่ปุ้มกดดันเลย
หมดแล้วครับคำจะพูด <laughs> ก็ อาจจะเป็นแบบ ในตอนเดียวกับพี่อ้ำครับด้วยความที่เหมือนแบบตอนนั้นเราได้ไปเซ็นค่ายค่ายหนึ่งแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบผมก็ อยากโทรไปบอกพวกเพื่อนๆพี่ๆอะไรแบบเนี้ยแบบว่าเออวันนี้แบบได้เซ็นแล้วนะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยววงเราเดี๋ยวมันต้องมาแน่ ผมจะไม่ได้หยุดทำอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกแบบนอยตัวเองทำเหมือนเกือบทำให้วงเกือบพังเลยครับ ทำให้เฮีย เศร้าแล้วก็ พี่เนก็จะแยกออกไปอะไรแบบเนี้ย แล้ว มันก็เลยแบบรวมกันไม่ได้เราก็เลยแบบ การปล่อยผลงานก็เลยหายไปการทำเพลงที่แบบค้างกันมามันก็เลยไม่ได้เริ่มทำต่ออะไรแบบเนี้ยครับ
ก็คือแต่โดนหมัดฮุกกันหนักเหมือนกันนะคะพี่ๆแต่ละคน่
<laughs> ใช ใช่แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็ยังรวมตัวแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับผู้ชมทุกท่านได้ชมกันอยู่ปรบมือหน่อยแล้วกัน
ใช่ ปรบมือหน่อยค่ะ
โอ้โห
ผ่านมาได้แล้วค่ะพี่ๆเก่งมาก
ผ่านได้แล้ว ถือว่าเป็นฮุกที่หนักหน่วงเหมือนกันอ่ะฮุกที่3 เลย
อ่ะไปฮุกที่สามกัน
ท่อนฮุกที่อยู่ในหัวพี่ๆแต่ละคนตอนนี้ เด้งขึ้นมาเลยว่าแบบโอเคไม่ต้องเป็นเพลงที่วงก็ได้หรือจะเป็นเพลงที่วงก็ได้
ใช่ ตัวเอง ใช่
โอเคได้ครับใครก่อน
ใครก่อนดี
กันดิอ่ะ
เอา
นี่ออก
ได้เลย
โอเคได้
กีตาร์ด้วยกีตาร์ด้วยแล้ว
อุ๊ยโอเค
อืม ถือ
โอเคครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงของ Liberate P นะครับผมค่อนข้างจะเข้ากับความรู้สึกตอนนี้แล้วก็เข้ากับสภาพอากาศตอนนี้ด้วยนะครับเพลงชื่อเพลงว่าเลนครับ
อืม
ตอนนี้ฉันยังยืนมองไปนอกหน้าต่างเฝ้ามองและชื่นชมแค่พอประมาณไม่ต้องกลัวมันเมฆฝนที่รอวันสางไม่ต้องทุกข์และไม่ต้องทนต้องทรมาน yeah By land by land success success Came my fuck yesterday I leave my man ว่ายามที่ฝนพรำในวันที่ลำบากพวกกูย่ำโคลนเดินทางที่ลำบากพวกกูซื่อตรงมั่นคงบรรจงด้วยความพยายามพวกกูเลือกที่จะเดินบนหลักการจนตายกูกับเคลื่อนไปเพลิงที่มันเบิร์นจากข้างในต่อให้ล้มลงไม่มีคนอยู่ข้างกายก็จะลุกขึ้นมาเองไม่กูเก้งไม่วัดไหว เก็บความฝันและพลังให้ไปต่อเก็บความช้ำที่มันทำให้ใจฝ่อแต่บางครั้งมันก็มีบาดมีพลาดพลั้งต้องเดินผ่านด้วยวิญญาณ
ท่านอื่นๆกดดันแล้วนะฮุกไหนดีฮุกไหนดี
ใช่กดดันแล้วกดดันแล้ว
ต้องร้องทุกคนใช่ไหมครับอ๋
ใช
อ๋อทุกค่น
ค่ะ
อ
เลย
ต้องเล่นกีตาร์ให้ไหม
เล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อย
โอเค
ผมเตรียมมาครับเตรียมมาครับผมเตรียม่มา
นี เตรียมมาเตรียมมา
สมกับเป็นรายการคนละฮุกเตรียมฮุกมาแล้ว
เครียด เครียดแล้วเหรอคะเครียดทางนี้เครียดแล้ว
เครียดแล้ว เองเครียดแล้ว
จำขอได้ยัง
โอ้โหจำเคยจำได้ด้วยเหรอ แต่ว่า
สักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเค นับขึ้นยังไง
รู้แล้วเข้าเลย ว่า ทิ้ง B มาทิ้ง B มาทิ้ง B
อ่ะชื่อพี่มา
one two รู้
T4 T T 2 T4
one two three four
อ่ะ
ขอโทษครับ
อ่ะอ่ะมามา
เดี๋ยวเล่นเองวะเล่นเองดีกว่า
อ๋อ
โอเคขอโทษแล้วกัน
ขอโทษนะครับ รู้ ว่าเธอนั้นมีใช่ไหม ที่เธอบอกว่าไม่ใช่ แล้วเธอก็ไล่ฉันไป แค่อยากถามว่ามันคือเขาใช่ไหม ที่บอกไม่มีอะไร ที่บอกว่าไม่ใช่ใครเขาเป็นแค่เพื่อนที่ทำงาน ประมาณนี้ครับ เป็นเพลงของพี่เป้อารักษ์นะครับ
อ่า
คนสุดท้าย
สุดท้ายแล้วค่ะพี่
ข้ามผมไปเลยได้ไหม
ไฮไลท์เลยสุดท้ายแล้วไฮไลท์เลย
ไฮไลท์ไฮไลท์
ต้องการมือกีตาร์ไหม
ถ้าให้เฮียร้องแทนได้ไหม
นี
ไม่ได่
ค้นละฮุกคนละฮุกค่ะ
คนฮุกโชว์เลยอ่ะพี่โชว์เลย
เอาองศาที่ต่างกันได้
อ่าโอเค ขึ้นท่อนไหน
ห่างห่าง
อ่ะ โอเค
สามสี่ ห่างแค่เพียงองศาที่เราอยู่
ขออีกทีขออีกทีขอโทษขอโทษ
โอเคโอเคเอาใหม่สามสี่ ห่างแค่เพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เราได้เจอกัน ทำให้ฉัน ได้พบกับวันที่สวยงาม
คิดทำไม
อยากขอบคุณ ที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส
ที่สดใส
แต่ความจริง ถึงเธอจะอยู่แสนไกล ยังจะคอยส่งใจไปหาเธอ ไปหาเธอ
อู้
เย้
น่ารักมาก
น่ารักว่ะอันนี้ก็เป็นคนละฮุกของพี่ๆนะคะใครอยากฟังก็ไปฟังตามพี่ๆวง SLUM ได้เลยแต่ว่าสุดท้ายของเพลงพี่เขาดีกว่าฝากเพลงพี่ฝากเพลงของพี่ดีกว่าค่ะ
ใช่ยังมีเพลงอีกเนาะ ใช่
โอเคครับฝากเพลงล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่าปีศาจนะครับผมก็ขอให้เรื่องราวเพลงนี้นะครับก็ ถ้าใครฟังแล้วก็รู้สึกถึงมันอย่างนี้ครับก็อยากให้ลองดูนะครับว่ามุมมองของเพลงนี้เนี่ยครับสามารถประยุกต์ใช้กับความรู้สึกของหลายๆคนที่ได้ฟังหรือเปล่านะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับหลายๆคนที่ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากครับที่ SLUM
ครับ
YouTube
ช่องก็มีช่องทางให้ติดตามนะครับ ก็จะมี YouTube นะครับ ชื่อ SLUM Artist แล้วก็ Facebook IG นะครับ ก็ SLUM Artist เหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับ
เย้ เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ เพลงดีมีคุณภาพ
Subscribe Subscribe
ได้ subscribe ตรงนี้
Subscribe
Subscribe ตรงนี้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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
เต็มไปหมดเลยใช่ ถึง
พี่เนยอยากฝากอะไรไหมคะ
เออ
เพลงใหม่
<laughs> ก็เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อยเร็วๆนี้นะครับ
เพลงเก่าๆก็ได้ อุ้ย
ชื่อว่าเพลงทบทวนครับ
อ่า
ใช่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คนที่รู้สึกว่าท้อครับรู้สึกว่าไม่รู้ว่า จะ กลับไปหาใครหรือว่าหมดทางตันอะไรเงี้ยก็อย่าลืมว่าเรายังมีคนที่เขาคอย support เราอยู่แน่นอน
อ่า
ไม่ว่าจะเพื่อนพ่อแม่ยังไงเราไม่ได้ตัวคนเดียวอยู่แล้วบนโลกนี้สักฮุกไหมล่ะ
เอ้ย
เฮ้
อุ้ยไอ้
ย
แย่
spoil ให้กับแฟนๆรายการเลยละ
spoil เลยไหม spoil เลยไหม
ขอ
กัน
คะ
ให้พี่อ้ำ spoil ให้สักฮุกได้ไหมครับ
เอ อได้อยู่แล้ว
โอเคครับ กลับมา ลองทบทวนดูอีกทีว่าจะมี ชีวิตเพื่อใคร สุดฟ้าแสนไกล ยังมี สักคนไหมที่จะพร้อมเข้าใจ และก้าวไป
รอฟังเลยค่ะรอฟังฉบับเต็มแล้ว
รอฟังติดตามเลยไม่รู้จะปล่อยมาเดือนไหนเผื่อแฟนๆแบบรอติดตาม
ก็ จะเป็นช่วงต้นเดือนเอ้ยปลายเดือนหน้าครับ
ไปเดือนหน้า
อ๋อ
ใช่แล้วครับ
แล้วโอเค ได้เลยทุกคน
ก็ฝากด้วยครับ
ได้เลยค่ะโอ้ยวันนี้น่าเสียดายมากเวลารายการเรา
ใช่
เหลือน้อยเต็มทีพี่ๆฝากไปแล้วยังไงพวกเราก็ขอฝากรายการ BananaMax TV ด้วยเรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะคะใครยังไม่ได้กดติดตาม
ใช่
Subscribe ก็กดติดตาม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดพี่ๆศิลปินที่จะมาทำร้องเพลง
อ่าใช่ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า EP หน้านะคะจะเป็นพี่ๆคนไหนจะมาเยือน
ใช่
BananaMaxTV ของพวกเราอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เอาไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบา
คร
ย
ขอบคุ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ